คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่จะส้นวันวันเกิด
วันเกิด
ส้นวันเกิดส้นย่ำไหนออกย่ำนั่น
กาเขาเกิดวันที่ยี่สิบเก้าสี่ปีไม่เทียหนึ่ง
เออแม่
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากนะครับโอ้ วันนี้ทัวร์ อันนั้นป้าข้าวโพดเขาบ่นั่นน่ะ
แม่
โอ้ขัดเกิดยี่สิบเก้านี่ได้หกสิบสี่ปีเลยดิคืออายุหกสิบสี่ปีแล้ว <laughs> เกิดอ่าเกษียณยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปดกุมภาหกสามบ่
เกษียณแมน ยี่แปดกุมภา หกสาม
อืมนั่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเกษียณเพิ่นเป็นกำนันนักพัฒนา อ่าบ้านแถวนี้เจริญได้ก็ย้อนเพิ่นนี่ล่ะ โอ้ยังหนุ่มๆอยู่เลย
เอาละ
จังได๋ก็แม่
ตรงนั้นเขาเรียกงบสูงอีก
เออมันมันเจริญไปไงเนาะ มันคือยังสิฮอดไปพุ่นแหม มันคือยังสิเข้าบ้านน้อยไปแม่แป๋ว อันนี้น้องแป๋ว
บาคิวยัง
เขาสิเป็นทูยูเปอร์บ่แม่นยูทูบเบอร์ของเขาเด้ทูยูเปอร์ รู้จักบ่ อันนี้
อืมอืม
อันนี้น่ะพ่อเชื่อบ่คนงามที่สุดในตำบลนี่เลยเด้ แม่นบ่ ซุมื้อแม่นบ่ดิ <laughs> กันเว้าถึงสาวแป๋วงามที่สุด
ก็กิน ตอนกินพร้อมเนาะ
โอ้เอาเอาเอา เอาแป๋ว คนงามที่สุดในอำเภอนี่ อำเภออำเภอบ่
โอ้ยจังหวัดพร้อม
พุ่น <laughs> แป๋ว ผู้ใดมาอยู่ล่ะพ่อคือพ่ออยู่พี่
อายุพี่ดิ
อืมโอ้ยมันบ่แม่นเถียงนาแหล้วเนาะ อันนี้บ้านท่านกำนันสุรินทร์ สุรินทร์เฮอยะโส
สุรินทร์
เออสุรินทร์ <laughs>
ว่าไปเอาเอาหยุดพากันขี่มาอีหยัง
อยู่เนิน
โรงพยาบาลน่ะติโรงพยาบาลบุญเอ้า
พาว่าขี่อ้อม
<laughs> มีแต่สิไปหนาตัวนี้วะ บัตรชี้ฮอดหันผัดไปพ่อไอ้อูเอ้ามันบ้านไอ้อูตัวนี้บ่แม่นแล้วว่าท่านถอยหลังไปพูด <laughs> ชี้ว่า
มา มาน้ำปุ่นนี่มา
ไปไป พ่อเดี๋ยวผมขอหยัดก่อน โอ้ดีใจมากพ่อพี่กันกันบ่ลงบ้านมาสิไม่เห็น
ครับแล้วครับ
บ่พอกันได้นี่
ดี ไปแป๋ว ไปง่วงล่ะ